สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูแสงจันทร์จิตจำศรีนะคะ เป็นครูประจำชั้นประถมวัยปีที่ สามทับหนึ่ง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งโพศรี สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วย อาชีพในฝันค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหมเด็กๆสบายดีไหมคะ คุณครูแสงสบายดีค่ะเด็กๆ ช่วงนี้โรคโควิดก็ยังระบาดอยู่นะคะเด็กๆ เด็กๆหมั่นดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ไปไหนมาไหนสวมใส่นี่ละคะแมสอ่าแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์เพื่อล้างมือบ่อยๆนะคะ จับอะไรก็ช่างอย่าไปขยี้ตา อย่าไปจับปาก อย่าจับจมูก เดี๋ยวเชื้อโรคมันจะเข้าไปทางนี้ แล้วมันจะอันตรายค่ะเด็กๆหมั่นดูแลสุขภาพนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะเด็กๆ อาชีพในฝัน อาชีพในฝันเป็นยังไงบ้างคะ รูปแบบของอาชีพแต่ละอาชีพในสังคมปัจจุบัน เป็นอาชีพที่ทำหน้าที่ต่างๆ หน้าที่ของบุคคลต่างๆในสังคม การที่บุคคลประกอบอาชีพ จะได้มาซึ่งค่าตอบแทนต่างๆ ไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆ รายได้แต่ละรายได้ก็แตกต่างกัน การจับจ่ายใช้สอยการดำรงชีวิตก็แตกต่างกัน อ่า ต้องมีความรู้ความสามารถในของอาชีพต่างๆ ไม่เหมือนกันนะคะลูก เช่นนี่อันนี้คือทหาร ตำรวจ คุณครู นักดับเพลิง คุณหมอ ชาวนา ใครคะนี่ นักบิน อ่า อาชีพแต่ละอาชีพไม่เหมือนกัน แล้วก็รายได้ก็ไม่เหมือนกัน หน้าที่ก็ไม่เหมือนกัน เด็กๆไปชมคลิปวิดีโอก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชา วนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
หน่วยอาชีพในฝัน เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ชื่ออาชีพต่างๆ หน้าที่และการแต่งกาย สถานที่ของการปฏิบัติงาน อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ และความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยนะคะ วันที่หนึ่ง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ชื่ออาชีพต่างๆค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ รู้จักและบอกชื่อของอาชีพได้ค่ะ มีอาชีพอะไรบ้างนะ ตำรวจ ทหาร คุณครู นางพยาบาล คุณหมอ รู้จักกันไหมคะ เก่งมากๆค่ะ ต่อกันเลยนะคะเด็กๆ ชื่อของอาชีพต่างๆค่ะ อาชีพอะไรคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ช่าง ชาวนา พ่อครัว หรือเชฟนะคะเด็กๆ วิศวกร และพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน หรือแอร์โฮสเตสนั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ ยังไม่หมดนะคะ วันที่หนึ่ง ยังต้องบอกชื่ออาชีพอีกนะคะ มีใครบ้างนะ ใครคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ จิตรกร ใครคะ บุรุษไปรษณีย์ นักร้อง พ่อค้า ชาวประมง และ ช่างตัดผมค่ะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ วันที่สอง เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง หน้าที่และการแต่งกายค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ บอกหน้าที่และการแต่งกายของอาชีพต่างๆได้ค่ะ อาชีพแรกเลย คุณตำรวจ หน้าที่อะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วล่ะค่ะ ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อน จากโจรผู้ร้ายนั่นเองค่ะ ต่อไป พี่ทหารล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ หน้าที่ ปกป้องป้องกันประเทศของเราจากศัตรูค่ะ และดูแลความสงบของบ้านเมืองด้วยนะคะ ต่อไปคุณครู คุณครูมีหน้าที่สอนหนังสือให้ความรู้ อบรมให้เด็กๆเป็นคนดีนั่นเองค่ะ คุณพยาบาลล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ มีหน้าที่ดูแล รักษา คนป่วยคนไข้ค่ะ คุณหมอล่ะคะ คุณหมอก็เหมือนกันค่ะ มีหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยค่ะ ใครไม่เจ็บ ใครเจ็บป่วย ไม่สบายก็ไปหาคุณหมอไปหาพี่พยาบาลได้นะคะ ต่อกันเลยนะคะ หน้าที่และการแต่งกาย พี่ช่าง มีหน้าที่ ซ่อม หรือสร้างสิ่งต่างๆที่มันชำรุดเสียหายค่ะ ชาวนา มีหน้าที่ ปลูกข้าวทำนา ถ้าไม่มีชาวนา เราก็จะไม่มีข้าวกินนะคะ ชาวนาเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติค่ะ พ่อครัว มีหน้าที่ ทำอาหารอร่อยๆให้เรารับประทานค่ะ คุณลุงวิศวกร มีหน้าที่ ออกแบบ ตึกอาคารต่างๆค่ะ พี่แอร์โฮสเตส มีหน้าที่ ให้บริการบนเครื่องบินนั่นเองค่ะ อาชีพต่อไป พี่จิตรกรล่ะคะ ใช่ค่ะ พี่จิตรกร วาดรูปสวยๆ ที่เราเห็นอยู่ทั่วไปนั่นเองค่ะ พี่บุรุษไปรษณีย์ล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ พี่มาส่งของเรานั่นเอง เวลาเราสั่งของ พี่ไปรษณีย์ก็จะมาส่งเราที่บ้านค่ะ นักร้องล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ให้ความบันเทิง ให้ความสุข ร้องเพลง เพราะๆให้พวกเราฟังนั่นเองค่ะ พ่อค้าแม่ค้าล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ ขายของที่ตลาดให้เราได้ไปซื้อของมาทำกับข้าว มารับประทานนั่นเองค่ะ คุณลุงชาวประมงล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ จับปลา เอามาขายให้เราได้รับประทานกันค่ะ และพี่ช่างตัดผมล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ใครผมยาว พี่ช่างตัดผมก็จะออกแบบแล้วก็ตัดผมให้เรา ให้เรียบร้อยยังไงล่ะคะ วันที่สาม เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสถานที่ของการปฏิบัติงานค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ บอกสถานที่ของการปฏิบัติงานได้ค่ะ สถานที่แรกท้องนาค่ะเด็กๆ ใช่แล้วล่ะค่ะ ท้องนา เป็นที่ทำงานของชาวนาค่ะ โรงพยาบาลล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ พี่พยาบาล และคุณหมอค่ะ ร้านอาหารล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ พ่อครัวจะอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ แล้วที่ท้องทะเลบนเรือประมงล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ คุณลุงชาวประมงนั่นเอง โรงเรียนล่ะคะเด็กๆ ใช่แล้วล่ะค่ะ ที่โรงเรียนก็จะมีคุณครูสอนหนังสือเด็กๆอยู่นะคะ สถานีตำรวจล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ มีคุณลุงตำรวจอยู่นั่นเอง ใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากๆค่ะ เรามาดูสถานที่ในการปฏิบัติงานต่อเลยนะคะ สนามบินล่ะคะ บนเครื่องบินก็คือ พี่แอร์โฮสเตสนั่นเอง ร้านตัดผมล่ะคะ ร้านตัดผมก็ต้องเป็นพี่ช่างตัดผมค่ะ ตลาด คุณลุง คุณป้า พ่อค้าแม่ค้าค่ะ สถานที่ก่อสร้างล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ คุณลุงวิศวกร และคุณลุงช่างนั่นเองค่ะ ที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ พี่บุรุษไปรษณีย์นั่นเอง และชายแดนล่ะคะ ตามชายแดนต่างๆ ใช่แล้วล่ะค่ะ พี่ทหารของเรานั่นเอง ทอทหารอดทน ปกป้องดินแดนของเราจากศัตรูค่ะ วันที่สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพค่ะ คุณตำรวจมีอุปกรณ์อะไรคะ มีปืน กุญแจมือ นกหวีด พี่ทหารล่ะคะ มีปืน คุณครูล่ะคะ มีกระดาน มีชอล์ก มีหนังสือ มีคอมพิวเตอร์ มี iPad หรืออุปกรณ์อื่นๆ ที่จะใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอนให้เด็กๆ เรียนหนังสือเก่งๆ ค่ะ พี่พยาบาล มีเข็มฉีดยา มียา เพื่อจะได้รักษาผู้ป่วยค่ะ คุณหมอ มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจเพื่อรักษาคนไข้ค่ะ เช่น ที่ฟัง เข็มฉีดยา ยารักษาโรคต่างๆ ค่ะ เรามาต่ออุปกรณ์ในการประกอบอาชีพนะคะ พี่ช่างล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เครื่องมือช่างต่างๆ ชาวนาจะมีเคียวสำหรับเกี่ยวข้าวนะคะ มีหมวกสำหรับกันแดดด้วย เพราะชาวนาต้องอยู่กลางแดดค่ะ พ่อครัวล่ะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ มีอุปกรณ์ในการทำอาหารค่ะ เช่น กระทะ ตะหลิว หม้อ เป็นต้นค่ะ พี่วิศวกรก็จะมีกระดาษที่ใช้ในการออกแบบ มีหมวกวิศวกรด้วยนะคะ ป้องกันอันตราย Safety first ค่ะ พี่แอร์โฮสเตส ก็จะมีอุปกรณ์สำหรับใช้ในการให้บริการบนเครื่องบินค่ะ มาต่อกันที่อุปกรณ์ในการประกอบอาชีพนะคะ จิตรกรก็จะมีพู่กัน มีสี มีกระดาษค่ะ พี่ไปรษณีย์ก็จะมีกล่องพัสดุ จดหมาย หรือสิ่งของต่างๆที่เราส่งหากันค่ะ นักร้อง ก็จะมีไมโครโฟน เครื่องดนตรีต่างๆค่ะ พ่อค้าก็จะมีสิ่งของที่เอามาขายให้พวกเรานั่นเองค่ะ มีเครื่องชั่งด้วยนะคะ ลุงชาวประมงก็จะมีเบ็ดตกปลา เรือ แห หรืออวนค่ะ พี่ช่างตัดผม ก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดผมเช่น กรรไกร หวี แบตเตอเลี่ยน เป็นต้นค่ะ และวันที่ห้า เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ บอกความรู้สึกที่มีต่ออาชีพที่เด็กๆอยากจะเป็นได้ค่ะ อาชีพทุกอาชีพล้วนมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะ และก็มีความสำคัญทุกๆอาชีพเท่ากันค่ะ คนที่ประกอบอาชีพต่างๆต้องมีความชอบ ความรัก ความศรัทธาในวิชาชีพของเราค่ะ เด็กๆอยากประกอบอาชีพอะไรคะเมื่อโตขึ้น ว้าว หลากหลายมากเลย ถ้าเด็กๆอยากจะเป็นอะไร ครูบีแนะนำว่าเด็กๆต้องตั้งใจเรียนนะคะ รับรองว่าโตขึ้น หนูจะได้เป็นอาชีพที่หนูใฝ่ฝันแน่นอนค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหม เด็กๆได้รู้จักอาชีพต่างๆแล้วใช่ไหมคะ หน้าที่ของอาชีพต่างๆทำยังไง การทำงานของเขาแตกต่างกันยังไง การปฏิบัติตนของเขาเป็นยังไง ประโยชน์และโทษของอาชีพแต่ละอาชีพก็ไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆ อ่า เด็กๆได้ความรู้แล้ว อย่าลืมส่งงานคุณครูนะคะ คุณครูจะรอให้เด็กๆส่งงานมาทางไลน์ แล้วคุณครูจะมีคลิปครั้งต่อไปให้ชมใหม่ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย